สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ อี พี วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะจ๊ะ หลังจากหายไปสองรอบด้วยกันนะคะ หวังว่าพี่ๆยังติดตามกันอยู่นะจ๊ะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดดูแล้วชื่นชอบองค์ไหน สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าแปดหก หกหกสองหนึ่ง นะคะ แอดไลน์หรือว่าโทรมาก็ได้นะคะพี่ๆ อยากดูรูปเพิ่มเติมก็แอดไลน์ได้นะคะ พระในวันนี้เปิดให้เช่าบูชาที่ราคา สามร้อย บาท ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ หรือถ้าใครอยากรับแบบเก็บเงินปลายทางก็จะบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็จะบวกเพิ่มแค่ ห้าสิบ บาทนะคะพี่ๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยนะจ๊ะ องค์ที่หนึ่งพระอุปชาอีนะคะ ดูด้านหลังนะคะ เขียนพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามนะคะ พระอุปชาอีเป็นองค์ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปองค์ที่สองนะคะ องค์ที่สอง หลวงพ่อจงในกรอบนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะหลวงพ่อจงนะจ๊ะพี่ๆเป็นองค์ที่สองนะคะ ต่อไปองค์ที่สาม องค์ที่สามเป็นพระพุทธชินราชไม่ทราบที่นะคะ พระพุทธชินราชไม่ทราบที่องค์นี้องค์ที่สามนะจ๊ะ องค์ที่สาม ต่อไปองค์ที่สี่ องค์ที่สี่พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระปิดตาองค์นี้เป็นองค์ที่สี่นะคะ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าพระไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะองค์นี้นะคะเป็นองค์ที่ห้านะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกเป็นสิงห์นะคะ ถ้าหนูพูดผิดขออภัยด้วยนะคะพี่ๆเป็นสิงห์ มีน้ำหนักนะคะ มีน้ำหนักนะจ๊ะพี่ๆ ค่ะ สิ่งองค์นี้นะจ๊ะ เป็นองค์ที่หกนะคะ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะจ๊ะ องค์ที่เจ็ดเป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ พระสมเด็จนะจ๊ะ เป็นองค์ที่เจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปดเป็น หลวงพ่อโสธรนะคะ หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรตำรวจนะคะพี่ๆ เป็นองค์ที่แปดนะคะ ต่อไปองค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้า หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนพศหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ๆหนึ่งเจ็ด ค่ะหลวงพ่อเกษมเป็นองค์ที่เก้านะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบนะคะ องค์ที่สิบเป็นปกนะคะพี่ๆปกหลวงปู่ทิมนะคะ องค์เล็กๆนะคะ ด้านหลังนะคะจะเขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิม เล็กมากๆนะคะพี่ๆ ปกหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นองค์ที่สิบนะจ๊ะพี่ๆ องค์ที่สิบนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ด องค์ที่สิบเอ็ดเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ค่ะ พระปิดตาองค์นี้เป็นองค์ที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ สิบเอ็ด ต่อไปเป็นองค์ที่สิบสองนะคะ สิบสองเป็น อ่า พระสมเด็จในกรอบนะคะ พี่ๆ องค์ที่สิบสอง ในด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพระสมเด็จในกรอบองค์นี้เป็นองค์ที่สิบสองนะคะ องค์ที่สิบสอง ต่อไปองค์ที่สิบสามเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบที่นะจ๊ะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สิบสามนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบสี่ องค์ที่สิบสี่เป็นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญเป็นองค์ที่สิบสี่นะคะ ต่อไปองค์ที่สิบห้า องค์ที่สิบห้าก็พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ในกรอบนะจ๊ะ พระปิดตาไม่ทราบที่ในกรอบองค์ที่สิบห้านะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบหก องค์ที่สิบหกก็พระไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ๆองค์ที่สิบหก ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่สิบหกนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ด องค์ที่สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิม องค์ที่สิบเจ็ด ค่ะ หลวงพ่อเดิมองค์นี้นะจ๊ะ เป็นองค์ที่สิบเจ็ดนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่สิบแปดนะคะ องค์ที่สิบแปดเป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้พระสมเด็จองค์ที่สิบแปดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สิบเก้า องค์ที่สิบเก้าพระไม่ทราบที่นะคะ ค่ะ พระองค์นี้เป็นองค์ที่สิบเก้านะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบนะคะ องค์ที่ยี่สิบ พระมงคลเทพมุนีนะคะ เขียนว่าวัดปะวัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรีนะคะ ค่ะพระมงคลเทพมุนีองค์ที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบเอ็ด องค์ที่ยี่สิบเอ็ดหลวงพ่อวงนะคะ หลวงพ่อวง วัดบ้านค่ายนะคะ หลวงพ่อวงนะคะ เป็นองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสอง องค์ที่ยี่สิบสองหลวงพ่อโอภาสีนะคะ ด้านหลังเขียนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะจ๊ะ หลวงพ่อโอภาสีองค์ที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสาม องค์ที่ยี่สิบสามพระไม่ทราบที่นะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ยี่สิบสามนะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสี่ องค์ที่ยี่สิบสี่พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ค่ะพระปิดตาไม่ทราบที่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบห้านะคะ องค์ที่ยี่สิบห้า พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ รุ่นอุดมสมพรนะคะ พระอาจารย์ฟั่นเป็นองค์ที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบหก องค์ที่ยี่สิบหกเป็น หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านหลังนะคะเขียนว่าวัดนางเหลียวรุ่นกตัญญูนะคะ ค่ะหลวงพ่อเกษมเป็นองค์ที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปเป็นองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดไม่แน่ใจว่าเขาเรียกตะกรุดไหมนะคะ องค์นี้ เป็นไม้แกะสลักเป็นรูปเสือนะคะพี่ๆ ค่ะเอาองค์นี้นะคะก็เป็นองค์ที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะพี่ๆ ค่ะวันนี้ก็ให้ดูครบทุกองค์แล้วนะคะพี่ๆถ้าหากดูแล้วชื่นชอบองค์ไหนนะคะแอดไลน์มาได้เลยหรือว่าโทรมาได้เลยนะคะอยากดูรูปเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ๆสามร้อยบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยนะคะหรือถ้าใครอยากรับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่มห้าสิบบาทไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ห้าสิบบาทนะจ๊ะแต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงนะคะพี่ๆแล้วก็หนูฝากติดตามทุกวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะคะเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะหนึ่งทุ่มบวกลบประมาณนี้นะจ๊ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่ๆนะคะที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ